สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูมิพัฒน์นะครับ วันนี้ก็มาตามแนวทางตัวเลขนะครับหลักสิบล่างจัดเต็มนะครับ หลังจากผลสลากกินแบ่งออกไปเมื่อวานนะครับ ก็นำเอาสูตรหลักสิบล่างจัดเต็มนะครับมาตามต่อให้กับท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางต่องวดนะครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับรางวัลที่หนึ่งออกไปที่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ เลขล่างสองตัวนะครับเลขท้ายสองตัวล่างนะครับออกไปที่สี่หกนะครับ ไปดูแนวทางในงวดที่ผ่านมานะครับ ที่นำมาให้กับท่านผู้ชมนะครับในต่องวดนะครับ เหมือนกับวันนี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็ได้หลักสิบล่างไปที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตัวหลักก็คือศูนย์ สอง สามนะครับตัวรองก็คือ หนึ่ง สี่นะครับ ในงวดนี้นะครับก็เข้าไปที่สี่นะครับ เข้าไปที่สี่ล่างนะครับ สีเหลืองนี้ก็คือหลักสิบบนนะครับ เข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หลักสิบบนด้วยนะครับในงวดนี้ ในงวดนี้นะครับก็เข้าไปที่ตัวรองคือสี่นะครับ หลังจากที่สองงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าไปที่ตัวหลักคือแปด แปด เก้านะครับ แล้วก็ สองนะครับตัวหลักก็คือสองเข้าที่สอง หนึ่งนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็กลับมาเข้าที่ตัวรองนะครับ จากสถิตินะครับก็ ไปได้ทั้งตัวหลักและตัวรองนะครับ ในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเข้าไปที่เจ็ด ตัวรองนะครับ ในงวดวันที่ สองพฤษภาคมนะครับเข้าไปที่หนึ่ง เจ็ด ตัวรองนะครับ ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับเข้าไปที่หก ตัวหลักนะครับหกศูนย์ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับเข้าไปที่ ตัวรองนะครับสามหนึ่ง แล้วก็ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ กลับมาเข้าที่ตัวหลักนะครับแปดเก้า ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ก็เข้ามา ก็เข้ามาที่ตัวหลักคือสองนะครับสองหนึ่ง ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็กลับมาเข้าตัวรองอีกครั้งนะครับ เข้าทั้งหลักสิบบนและหลักสิบล่างก็คือสี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาต่องวดนะครับ ตัวชอบส่วนตัวของแอดนะครับก็คือสี่กับหนึ่งนะครับ ก็มาเข้าที่สี่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาหาแนวทางในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมกันนะครับ แนวทางตัวเลขหลักสิบล่างจัดเต็มนะครับ หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งแล้วก็หลักพันหนึ่งครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับ ต้องมีเลขท้ายนะครับครั้งที่สองด้วยนะครับ เลขท้ายครั้งที่สอง แล้วก็เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับแล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ เจ็ดบวกศูนย์บวกสี่นะครับได้สิบเอ็ด บวกหกได้เท่ากับสิบเจ็ดนะครับบวกศูนย์ได้สิบเจ็ด บวกห้าคงที่นะครับ ได้ยี่สิบสองนะครับ ตัวเลขแนวทางหลักสิบล่างในงวดนี้นะครับได้ยี่สิบสอง ได้เท่ากับยี่สิบสองนะครับ ครับตัวเลขแนวทางในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับ ก็จะได้ไปที่ ตัวหลักสองสี่หกนะครับ ตัวหลักสองสี่หกแต่ว่าจัดเต็มไปที่มาดูชุดจัดเต็มนะครับ จัดเต็มได้ห้าตัวนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับตัวหลักก็คือตัวหลักก็คือสอง สี่ ห้านะครับตัวรองก็คือสามกับหกนะครับในงวดนี้ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับครับก็ได้มาแล้วครบแล้วนะครับ หลักสิบล่างนะครับจัดเต็มนะครับก็นำไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆนะครับทำให้เหลือน้อยลงนะครับในแนวทางต่องวดนะครับนำมาจัดเต็มให้กับท่านผู้ชมนะครับ รับได้มาครบแล้วนะครับห้าตัวนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก สูตรหลักสิบล่างจัดเต็มในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับ ก็นำไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้นำมาจัดเต็มต่องวดนะครับ สามงวดที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่หลักสิบบนด้วยนะครับ ในในงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ เข้าไปที่หลักสิบบนนะครับก็คือศูนย์สี่นะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับก็เข้าไปที่หลักสิบบนด้วยนะครับ ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ก็เข้าไปที่สามด้วยนะครับ ก็เข้าไปที่สามหลักสิบบนด้วยนะครับแล้วในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าไปที่สี่หลักสิบบนด้วยนะครับ ก็นำมาเป็นข้อสังเกตให้กับท่านผู้ชมนะครับก็นำมาเป็นสถิติให้กับท่านผู้ชมนะครับ ในหลักสิบล่างนี้นะครับก็ยังมีหลักสิบบนอยู่ด้วยนะครับ ก็เข้ามาสี่งวดติดแล้วนะครับหลักสิบ สำหรับในงวดนี้นะครับแอดก็ชอบไปที่ ห้านะครับ ในงวดนี้ชอบไปที่ห้าตัวหลักนะครับในงวดนี้ชอบไปที่ห้าตัวหลัก หลังจากในงวดที่ผ่านมานะครับ ชอบไปที่สี่ตัวรองนะครับ แล้วก็หนึ่งนะครับ ในงวดนี้เข้าชอบไปที่ตัวหลักถ้าเป็นตัวรองนะครับก็ชอบไปที่สามนะครับชอบไปที่ห้ากับสามนะครับในงวดนี้ ตัวหลักหนึ่งตัวแล้วก็ตัวรองหนึ่งตัวนะครับแอดชอบไปที่ห้ากับสามนะครับ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขในวันนี้นะครับก็นำมาให้กับท่านผู้ชม เป็นแนวทางต่องวดนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ